ช่วงนี้เป็นช่วงที่เคลียร์ memory ในโทรศัพท์นะครับ หลายปีก่อนผมไปเที่ยวที่ปราณบุรีคาบาน่ารีสอร์ทนะครับ น่าจะราวๆสัก 3-4 ปีมาแล้วนะครับ ก็เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับกับการพาครอบครัวมาพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่รองรับได้ตั้งแต่ 2 คนถึงครอบครัวเลยนะครับ มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะครับ ให้เด็กๆมาออกกำลังกายมาเล่นน้ำกันแค่นี้ก็ถือว่าฟินแล้วนะครับ ในส่วนของโซนต้อนรับนะครับกำลังเข้ามานี่อยู่ขวามือนะครับสระน้ำเป็นระบบเกลือนะครับ แล้วก็มีความลึกแบบสระผู้ใหญ่และสระเด็กนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ สะอาดสะอ้านดีด้วยครับจำได้ว่าครั้งนั้นที่ไปเที่ยวกันนี่เล่นสระคุ้มเลยครับ ไม่ได้รีวิวนานแค่ไหนก็ดูจากเจ้าพีมก็ได้ครับ ตอนนั้นยังตัวเท่านี้ครับ ประมาณ 4 ปีที่แล้วครับ อยู่ในโทรศัพท์ก็เลยต้องเอามารีวิวซะก่อนนะครับ นี่ครับผมพักห้องด้านขวามือเนี่ยนะครับ 1,000 กว่าบาทครับ นอนก็ได้ครอบครัวเลยนะตอนนั้นนะครับ แล้วก็มีที่นอนเสริมให้ด้วยนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ใครไปปราณบุรีนะครับ ก็ลองไปติดต่อดูได้นะครับ ปราณบุรีคาบาน่ารีสอร์ทครับ
Made my first.